แค่อธิบายเขาแค่บอกว่าหนูเซ็นไปเถอะอันนี้ก็เหมือนแบบเป็นเอกสารทั่วไปอะไรอย่างนี้
คือ
แล้ว
อย่างนี้ครับพี่หนุ่มก่อนหน้านี้ตัวเราเนี่ยเกิดเรื่องที่อ่าพะเยาใช่ไหมครับแล้วก็ก็คือได้มีการติดต่อกับพี่ใหญ่นั่นแหละแต่ว่าทางพี่ใหญ่อ่ะก็คือแจ้งมาว่าเราต้องมาเซ็นเอกสารที่กรุงเทพนะครับที่อู่แต่ตอนนั้นน่ะเราก็ได้ถามไถ่กับเขาไปแล้วว่าเราสามารถเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหม
อืม
เขาบอกว่าไม่สามารถอ่าเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ได้เราต้องรอให้ตัวเราเนี่ยมาที่กรุงเทพก่อน
อืม
ใช่ครับเราก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางมากรุงเทพเพื่อมาหาพี่ใหญ่
จากเชียงราย
ใช่ครับตอนแรกเราก็นึกว่ามันมีประเด็นอะไรสำคัญแต่สุดท้าย
อ่ะ คือให้มาเซ็น
ใช่ครับแต่สุดท้าย
ใช่
เป็นเซ็นอะไรเซ็นเซ็น
นี่ครับเซ็นสัญญาเนี่ย
ก็ใช่แหละค่ะ
เป็น
แต่ก่อนที่จะเซ็นเนี่ยคือเอาหนูกับมอสอะไปถ่ายถ่ายโปรโมทอู่ประมาณสามชั่วโมงอะ
สัญญา อ่าโอเคไม่เดี๋ยวเขาเซ็นนะใจใจเย็นเอาเอาเอาเซ็นอะไรก่อนอันนี้ค่อยเซ็นอะไร
เซ็นนี่คือเป็นมันอันนี้
นะครับ
เป็นหนึ่งเป็นเป็นเซ็นอะไรหนังสือสัญญา
สัญญาจ้างซ่อมครับเพราะ
สัญญาจ้างซ่อมนะ
เพราะว่าก่อนที่เราจะซ่อมเนี่ยด้วยเคสเนี่ยครับลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่แนะนำมาโดยปกติเนี่ยการที่เราจะสั่งอะไหล่หรือทำอะไรให้ลูกค้าก่อนนะครับต้องมีสัญญาก่อนเพราะการสั่งซื้ออะไหล่เนี่ยก็ต้องใช้เงินจำนวนมาก
อืม
แล้วเราก็เซ็นสัญญาว่าโอเคคุณมั่นใจคุณจะซ่อมกับเรานะเราได้ดูแลให้
ทีเนี้ยไอ้ตอนที่เซ็นสัญญาอันเนี้ยคุมราคาประกันหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้คุมราคาแต่เซ็นก่อนเลยเหรอ
ใช่ครับ คือเราเซ็นไว้เพื่อที่ว่าลูกค้าคุณมั่นใจว่าคุณจะซ่อมกับเราแน่นอนเพราะว่าในการคุมราคาเนี่ยครับมันต้องมีการรื้อเพื่อตรวจเช็คเพราะประกันเนี่ยครับไม่ใช่ว่าพอเราเซ็นคือเหมือนกับเอารถเข้ามาเนี่ยครับจะสามารถรื้อได้เลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสมมติผมเอารถพี่หนุ่มเข้าไปผมก็ให้พี่หนุ่มตกลงซ่อมกับผมก่อนจึงจะเป็นเรื่องของพี่หนุ่มก่อนก็เป็นไปไม่ได้
อ่า พอพอรื้อเสร็จปุ๊บเอ้ยเอาพอเซ็นเสร็จปุ๊บถึงจะไปรื้อเพื่อไปคุมราคา
ใช่ ใช่ครับใช่
อ๋ออันนี้เป็นเป็นทุกที่เป็นอย่างนี้ไหม
เป็น ใช่ครับใช่เพราะว่าผมก็คงไม่กล้ารื้อรถลูกค้าก่อน
โอเคอ่ะนะคือประเมินจากข้างนอกนี้ไม่ได้เพราะมันมีระบงระเบิดไอแอร์บงแอร์แบ็กข้างในด้วยถูกไหม
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับว่ารถหนึ่งคันอ่ะมี detail ยังไงเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถนำเข้าแล้วก็
อืม
detail ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อ่ะโอเคเอาตรงนี้ก่อนเอาโอเคเขาเขาให้เซ็นคุณเซ็น
ครับ
โอเค
คุณบินกลับมาเซ็น
ค่ะ
เซ็นเสร็จปุ๊บยังไงต่อคุณเอาตามเอาตามที่ถามเลย
อ่ะ
นะครับ
ทำยังไงต่อ
ไปถ่ายคลิปวิดีโอกับเขาครับ
อ่าไปถ่ายคลิปเสร็จ
เออก็คือไปถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บกลับไม่มีอะไรครับ
อ่า
ใช่แล้วก็ผ่านไปสักพักนึงนะครับก็ได้มีการติดต่อกันครับ
ครับ
ใครเล่าวะเนี่ยต่อจะเล่าเลยเหรอ
อาจจะต้องแบบช่วยกันเล่าเพราะว่ามัน
เอา
โอเค
ไทม์ไลน์มันยาวมากค่ะพี่หนุ่ม
เอ่ออ่ะ
ใช่มันจะมึนๆนิดนึง
ไม่ไม่เอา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 ที่มันกระชับกระชับ
เอาเนื้อๆใช่ไหมครับ
ใช่
คือที่ที่คนดูเขาเข้าใจได้อะครับไม่งั้นถ้าเกิดคุณไปเล่ายาวๆมากเนี่ยคนดีคนดูเขาไม่เข้าใจ
ถ้าสมมติว่าไม่ถามเรื่องวันที่เนี่ยผมเล่าเองได้หมดเลย
เอาลองเล่าลองเล่ามาเลย
ใช่ อ่ะโอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการติดต่ออะไรกับทางพี่ใหญ่เลยนะครับก็คือติดต่อยากมากเขาน่าน่าจะทำหลายๆอย่างติดต่อกันยากมากนะผมจนสุดท้ายนะครับเรื่องมันมาเกิดในวันที่สิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ดนะครับก็คือพี่ใหญ่เนี่ยได้แจ้งกับทางผมว่าอ่ะน้องคือรถเนี่ยคือเขาโทรมาหาแฟนผมนะ
อืม ครับ ครับ
ก็คือแบบว่าที่มันล่าช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่มีปัญหากับทางประกันทางประกันเนี่ยจะให้ย้อมแมวกับอ่าอะไรน้องใช่ครับก็เลยมีการล่าช้ากันอ่า
ตอนนั้นเขาตีราคามายังว่าเท่าไหร่
ตอนนั้นคือที่ผ่านมายังไม่มีเรื่องของราคาอะไรให้เราทราบเลยครับ
ตอนนั้นเขายังไม่ได้บอก
อ่า
เขาเพิ่งมาแจกแจงเราคือในวันที่สิบเจ็ดครับผม
ครับ
ครับเขาถึงบอกว่าอ่าพี่พูดเลยตรงๆเลยก็ได้เนี่ยพี่เรียกประกันไปล้านเจ็ดแต่ประกันเนี่ยอนุมัติมาแค่แปดแสนห้า
อื
ใช่ครับ
คือคือจริงๆแล้วต้องบอกงี้เรื่องมันจริงๆการซ่อมรถเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ถูกไหมผมเชื่อว่าคนที่มีรถแล้วก็เคยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะทราบ
ครับ
อันดับแรกนะฮะ ชน
ครับ
ชนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าเรามีประกันนะครับก็จะมีการเรียกประกันมา
ครับ
ประกันจะมาในที่เกิดเหตุ
ครับ
นะมาดูสภาพ
ครับ
หลังจากนั้นคุมราคา
ใช่ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วถึงได้มีการแจ้ง
ครับ
ว่าประกันตีราคาเท่านี้
ครับ
เอาเข้าอู่ไหน
ครับ
ถูกไหม
ใช่
ครับ
ของคุณวันนั้นนะพอดีเหตุไปเกิดขึ้นที่พะเยา
ครับ
ค่ะ
เลยไม่มีประกันมาคุมราคาในตรงนั้น
คือประกันอ่ะแจ้งว่าเขาอะเข้าไปดูรถหลายรอบแล้วแต่เขาไม่เจอรถ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเขา
สาม
เดี๋ยวก่อนนะไปไปแจ้ง
เขาแจ้งกับผมนะ แจ้งกับผม
รถเอาเข้าไปที่
ที่อู่พี่ใหญ่แล้ว
ไม่วันที่ชนวันเกิดเหตุเลยอ่ะวันที่เกิดเหตุอะประกันมีมาไหม
ปะเอาที่เกิดเหตุมีมีประกันมาครับมีประกันมาถามว่าจะเอาไปที่อู่ไหนใช่ครับ
อ่ามาที่เกิดเหตุถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเขาดูเขาเขาถ่ายความเสียหายทั้งหมดถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วเขาได้มีการคุมราคาไหมหรือยังไง
ยังไม่มีครับ
เขาได้ออกใบเคลมไหมครับ
ออกไปเคลมหรืออะไรเงี้ย
ยังยังยังไม่ออกครับเขาแค่ถามผมว่าจะเอาไปที่อู่ไหนผมว่าจะไปซ่อมที่ไหน
อ่าโอเค
ใช่ครับ
คุณก็แจ้งเขาคุณจะไปที่นี่
ใช่ครับ
หลังจากนั้นคุณก็เอารถไปไว้ที่นี่
ครับ
เสร็จปุ๊บประกันก็ตามเข้าไปที่นี่
ครับ
แล้วปรากฏเขามาบอกคุณว่ายังไม่เห็นรถคุณเลย
ใช่
รถเขาไปไหน
ก็อยู่ที่อู่ครับประกันไม่ได้เข้ามา
อุ้ยตาย ฮะ
ประกันไม่ได้เข้ามาครับมีวันที่ระบุเลยครับว่าประกันเข้ามาแล้วก็มีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดครับ
ประกันไม่ได้เข้าไปนะ
ใช่ครับ
แสดงประกันโกหกเขา
อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาคุยอะไรกันแต่สำหรับผมอะเขาไม่ได้เข้ามา
อ่า ประกันไม่ได้เข้าไปเอาเขาบอกแบบนั้น
ครับ
อ่าแต่ประกันบอกว่าเข้ามา
แต่เขาประกันบอกว่าเขาไปสามรอบแล้วคือไม่เจอรถสักรอบ
ไม่มาเพราะว่าประกันอ่ะ ครับ ครับ
เขาพูดอย่างนี้
อ่ะคุณทำยังไงหลังจากนั้น
อ่าหลังจากนั้นนะครับพี่ใหญ่เนี่ยก็พูดกับเราว่าประกันเนี่ยจะให้ย้อมแมวจะให้ย้อมแมวกับเรานะครับว่าอ่าเรื่องของอะไหล่ของเราเนี่ยความจริงเนี่ยอะไหล่ของเราเนี่ยมันต้องได้อะไหล่แท้นะครับแต่ประกันจะให้ย้อมแมวเป็นอะไหล่ปลอมนะครับคือพี่เลยไม่ยอมแล้วตอนนั้นน่ะก็คือเราตังหงิดใจเราพี่หนุ่มก็คือทั้งนั้นที่คืออะไรกันนะเรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้วทำไมรถเราถึงยังไม่ได้ซ่อมซ่อมสักทีแล้วมันมีปัญหาเรื่องเขาทะเลาะกับประกันอีกคืออะไรมันเป็นอะไรยังไงกันแน่
อืม อืม
เราก็เริ่มไม่สบายใจแล้วครับว่ามันเป็นยังไงแล้วแล้วก็แฟนผมเนี่ยได้คุยกับทางประกัน นะครับเรื่องขอว่าจะยุติการระงับซ่อม นะครับในวันที่นี้นะครับผมแล้วก็ให้ทางตัวแทนเนี่ยก็ส่งอ่า เขาเรียกว่าลายลักษณ์อักษรไปหาทางพี่ใหญ่ว่าให้ระงับซ่อม
อ่า
ใช่ครับ
โอเคจากนั้นยังไงต่อครับ
จากนั้นเนี่ยจากนั้น
จากนั้นระงับสั่งซ่อมเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ก็คือเราก็ติดต่อพี่ใหญ่นี่แหละแต่ก็คือติดต่อไม่ได้หลังจากวันที่สิบเก้า
ตอนนั้นเขาเขาตีราคามาแล้วใช่ไหม
ตีราคามาแล้วตอนแรกประกันอะอนุมัติให้แปดแสนห้าแต่พี่ใหญ่อะเรียกไปล้านเจ็ดล้านเจ็ดสองหมื่น
อ่า เรียกล้านเจ็ดจริงใช่ไหมฮะ
จริงครับ
รถอันนั้นซ่อมล้านเจ็ดเลยเหรอ
อะไหล่แท้เบิกใหม่ครับ
อุ้ยตายแล้ว
เพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นรถสิบปียี่สิบปีถ้าเบิกใหม่ใช่ไหมครับเราก็สมมติว่ารถพี่หนุ่มเป็น classic car ราคามีแต่ขึ้นอะไหล่นะครับถ้าเราเบิกจริงๆอะครับเพราะว่าเราไม่ใช้อะไหล่เชียงกงหรือพูดง่ายๆว่าไอ้แท้ถอดมือสองนั่นแหละครับ
ไม่เอางี้ก่อนเอาเอารถเอารถของน้องขึ้นมาสิรถไอเอาผาดเนี่ยที่ชนเนี่ยเดี๋ยวเอาทีละเรื่องนะอ่าคันเนี้ย
ครับ
พอเขาไปเอาพอเอาเอาเอาที่ชนสิเอาที่เห็นที่ชนอ่ะ ด้านข้างเมื่อกี้ที่ชนตอนแรกที่เปิดเอออันเนี้ย
ครับ
อันเนี้ยตีราคาเนี่ยล้านเจ็ดในการซ่อม
ใช่ครับถูกต้องครับ คือโดยใช้อะไหล่ใหม่ทั้งหมดครับ ทุกชิ้น
ล้านเจ็ดเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยรถตัวรถบางคันเนี่ยครับสมมุติว่าราคาซื้อขายมือสองอยู่ล้านหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่า
การซ่อมบางทีอาจจะสองล้านก็ได้เพราะอะไหล่ระเบิดหมด
อ่าแต่ถึงเวลาเสร็จปุ๊บแต่พอคุณเห็นสภาพนี้เห็นทางนี้เขาบอกว่าคุณบอกก็เลยใช่ไหมว่า
ครับ
ขายซากไปเถอะเดี๋ยวพี่ซื้อเองสองล้านห้า
อืมพี่ใหญ่ไม่ได้บอกว่าจะซื้อเองแต่พี่ใหญ่แนะนำให้เราขายซากครับ
อ๋อให้ขายซากไปเลย
ใช่ขายซากไปเลยเพราะว่ารถแบบเนี้ยซ่อมมามันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาพูดกับเรานะ
ประกันตีเหตุคืนประกัน เขา
อ๋อ
ครับผม
เชียร์เชียร์มาฝั่งฝั่งนี้มากกว่าแต่หนูอะก็คือไม่ปักหลักปักใจคือเราจะซ่อมรถคันนี้
โอเคแต่ประกันต้องจ่ายแหละอันนี้ประกันต้องจ่าย
ใช่
ครับ
แต่พี่ใหญ่ตีล้านเจ็ดแต่ในขณะเดียวกันประกันจ่ายแค่แปดแสนกว่า
จริงจริงๆแล้วเคสเนี้ยที่ว่าบอกว่าให้คืนทุนเนี่ยครับมันเป็นประโยชน์กับลูกค้ามากที่สุดนะครับเพราะเราทำเพื่อประโยชน์กับลูกค้าอย่างรถรุ่นเนี้ยในมือสองเนี่ยตลาดก็อยู่เต็มที่ก็อยู่มาสองล้านใช่ไหมครับ
อ่า
ถ้าลูกค้าคืนทุนสองล้านห้าเนี่ยลูกค้าไม่ต้องใช้รถที่มันเคยชนมาแล้ว
อืม
แล้วก็ลูกค้าจะได้ในสิ่งที่ดีกว่าก็ยังเหลือเงินไปซื้อมือสองหรือถ้าเกิดซื้อใหม่ใช่ไหมครับก็คุ้มกว่า
หาทางออกให้
คือเราไม่อยากเราทำเพื่อผลประโยชน์ลูกค้าเพราะว่าถ้าเรามองภาพแล้วอะครับอันไหนลูกค้าได้ประโยชน์มากกว่าเพราะจะต้องใช้รถชนกับไปซื้อมือสองไม่ชนใช่ไหมครับใช้มือสองไม่ชนดีกว่าแล้วยังมีส่วนต่างเหลือ
ไอ้ไอ้รถคันนี้มันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวคุณซื้อมา
สามล้านหกค่ะ
สามล้านหกแต่ถ้าเป็นแบบสภาพนี้สองล้านห้าขายไป
ไม่ใช่ครับคือคืนทุนประกันครับ
อ๋อคืนทุนประกัน
ใช่มันมันจะคุ้มคุ้มกว่าเพราะว่าถ้าเราซ่อมมาแล้วใช่ไหมครับมันก็เป็นรถชนเนี่ยครับพอเป็นรถชนแล้วถ้าเกิดลูกค้าทุกคนก็คงไม่มีใครใช้รถตลอดชีวิต
คืนทุนประกัน อ่า หนูเข้าใจเขาว่าคืนทุนประกันไหม
ก็เหมือนตีคืนซากไป
เออก็คือก็คือตีคืนไปแล้วก็คือขออนุญาตแบบไม่ใช้รถคันนี้แล้ว
พี่เดียวกับพี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่ได้แนะนำตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่เขาเอารถเข้าอู่ไหมครับว่าให้คืนแบบอู่แบบ
ใช่ ใช่ ใช่ครับคือผมแนะนำเสร็จแล้วทีเนี้ยด้วยความที่น้องบอกว่าโอเคหนูอยากเก็บรถไปใช้มันก็เลยถึงผ่านมาว่า
วงเงินประกันเขาเท่าไหร่
สองล้านห้าครับ
วงเงินประกันสองล้านห้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคืนไปก็จะได้สองล้านห้า
ใช่มันมันสูงกว่าในการจะซื้อรถมือสองที่ไม่มีชนอีก
อ๋อ
เราก็เห็นว่าตรงเนี้ยลูกค้าได้ประโยชน์สิ่งที่เรา
แต่แต่เขาขอซ่อม
ใช่ครับเขาขอซ่อม
คุณเลยตีล้านเจ็ดเลย
คือเราต้องตีตามความเสียหายที่แท้จริง
ไอ้ประตูนี้เท่าไหร่ข้าง
ประตูประมาณห้าหมื่นกว่าครับ
บางคนหลัง
บางคนหลังผมจำไม่ได้นะแต่ประมาณหลักหมื่นนะครับแต่ว่า
หลักหมื่นนะ
ใช่หลักหมื่นครับ
อ่า กันชนหลัง
กันชนหลังประมาณหมื่นหมื่นห้า
อ่า
อ่ะ
ล้อแม็ก
ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กตัวเป็นล้อแม็กแต่ง
เออ
ซึ่งมันไม่ใช่ล้อเดิม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาตีตามหลักโดยทั่วไปเราต้องตีตามล้อ standard หลักการของประกันคือซ่อมคืนสู่สภาพเดิมฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราจะตีหมดเราต้องตีอะไหล่แท้เดิมทั้งหมดครับ
อ่า อ่า อ่า
คือเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามหมื่น
สามหมื่น
ใช่ครับใช่
แล้วไอ้ตัวแอร์บงแอร์แบ็กข้างหน้าเนี่ย
แอร์แบ็กเนี่ยลูกหนึ่งผมตีมาสองหมื่นห้าถึงสามหมื่น
สองหมื่นห้าถึงสามหมื่น
ใช่ ใช่เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
อ่ะข้างหลังไอ้ไอ้ประตูหลังประตูหลังไอ้ไอ้ไอ้ฝากระโปรงหลังอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฝาโปรง ฝาโปรงหลังประมาณหกหมื่น
อันนี้เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนด้วยนะเปลี่ยนด้วยนะเพราะมันดุ้งมันดุ้งไม่เอาเลย
ต้องเปลี่ยนครับ คืออย่างนี้ครับ
เออ
รถหนึ่งคันน่ะสายตาเรามองว่ามันไม่เสียใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็แต่ต้องคนที่เคยทำและได้รื้อตรวจเช็คจริงๆเพราะหลายคนเคย มากเลยครับว่าเสียหายอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่เคยซ่อมรถแบบนี้
อ่า
เราจำเป็นจะต้องรื้อเช็คพอรื้อเช็คปุ๊บเนี่ยเราต้องมีการมาเช็คทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ให้ดูครับ
อ๋อคันนี้เลยนะ
ใช่ครับ
มีราคามาเลยนะ
ไม่ไม่ครับไม่อันนี้จะเป็น detail ก่อน
ของรถคันนี้ป่ะที่ต้องที่ต้องต้องต้องทำใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ตายแล้วนี่มาเป็นปึ้งๆเลย
ลูก คืออย่างนี้ครับรถหนึ่งคันเนี่ยครับในการจัดซ่อมเนี่ยครับมันต้องมีความละเอียด ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าทำไมต้องรื้อคอนโซลผมถามว่าถ้ารถพี่หนึ่งชนใช่ไหมครับ
หนุ่มหนุ่ม
พี่พี่พี่ถ้ารถพี่หนุ่มชนเนี่ย
อ่า
<laughs> พอพอชนเสร็จแล้วเนี่ยครับ รถคันนี้ออกมาวิ่งไม่ดีพี่หนุ่มเอาไหม ถ้าจะเป็นต้องซ่อมอะครับ
อ๋อ
ผมเลยต้องรื้อเช็คทุกจุดเพราะว่าบางคนมองไว้ว่าชนข้างหลังก็รื้อแค่ข้างหลังถูกต้องไหมครับแต่เราต้องรื้อวัดทั้งคันเลย
อ่า โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทางคุณใหญ่เล่าเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งก่อนเอาว่าตอนนี้เราติดประเด็นนี้ก่อนนะรถคันนี้คุณตีล้านเจ็ดประกันจ่ายแค่แปดแสนห้า
ใช่ครับ
หลังจากนั้นนะคุณเองเนี่ยไปเรียกเงินให้อีกเป็นล้านสาม
เราไม่ได้เรียกครับเราเราบอกกับประกันบอกว่าขอให้คุณทำการอนุมัติตามความเสียหายที่แท้จริงและเป็นไปตามเงื่อนไขกรมธรรม์ของลูกค้า
อุ้ยตาย เพื่อลูกค้า
ใช่ครับ
คุณ
ผมมีหลักฐาน
มีหลักฐานประกันเรียกของเงินสองหมื่นด้วยค่าดำเนินการ
อ่าไอตัวค่าดำเนินการเนี่ยพอดีผมไม่ได้เตรียมมาอาจจะผมลองดูอาจอาจจะมีมี
แต่มีไหมเขาเขาขอไหม เขาขอไหม
คือเป็นการพูดมาคุยกัน
พี่ขอสองหมื่นเดี๋ยวผมจัดการให้ผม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 อัพให้ผมอัพจากแปดแสนห้าให้
คือ ไม่ครับ เขาคุยกับผมว่าน้องคือคนข้างใน
เออ
นั่นแหละครับทีนี้เนี่ย
หมายความว่าไงน้องคือคนข้างใน
คือคนข้างในอ่ะคือ
เป็นคนขอ
ใช่ครับต้องเข้า
คนข้างในขอ
ใช่ครับ
คนข้างในขอสองหมื่น
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะแปดแสนห้าเดี๋ยวผมอัพไปเป็นล้านสามให้
ใช่ครับเขาไม่พูดเป็นล้านสามครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะ
เพิ่มครับเพิ่มวงเงิน
ไม่ไม่ใช่เบิ้มเงินคือดูเรื่องให้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าในเมื่อเราเสนอไปล้านเจ็ดใช่ไหมครับ
เอาง่ายๆอ่ะใต้โต๊ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะถ้าพูดงั้นก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ครับ
แล้วพี่ใหญ่ให้ไหมครับ
ให้ครับ
ให้นะไม่งั้นคุณจะไม่ได้ล้านสามถูกไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อุ้ยตาย
คือเรียกเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ครับ
แต่ค่าเบียร์อีกเนาะโอ้
อืม
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดูสิ่งที่เขาทำว่าทำไมผมต้องให้
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้เลยก็ได้ขอสักหนึ่งนาทีพอ
เอาหนึ่งนาทีนะอ่ะผมจับเวลาเลยนะเชิญครับ
โอเคครับเบื้องเบื้องต้นนะครับราคาอะไหล่ของรถคันนี้โดยปกติทั่วไปอะครับผมจะดูอันนี้คือการคุมราคาของประกันนะครับ ประกันรถคันนี้ของลูกค้านะครับเป็นประกันชั้นหนึ่งเบี้ยซ่อมห้าง
อืม
นี่นะครับ อย่างสมมติไฟหน้าผมดูเอาแค่ขำๆกัน
อืม
หกหมื่นห้า
อืม
ราคาศูนย์เนี่ยดวงหนึ่งเก้าหมื่นสอง
อืม
เขาคุมมาหกหมื่นห้าเพราะ
ที่คุณจะมาสักสามหมื่นสองหมื่นห้าสามหมื่น
คือเวลาเราคุมไปเนี่ยครับรถลูกค้าเป็นเบี้ยซ่อมห้างเราต้องเบิกของแท้ห้างทั้งหมดถูกต้องไหมครับ
เออถูกต้อง
แต่เวลาคุมอ่ะมันไปคุมร้านอะไร ผมถามว่าคุณซื้ออะไรแบบนี้ที่ไหนไปซื้อร้านอะไร แล้วก็เอาราคาร้านอะไรมาให้เราแล้วบางตัวเนี่ยอย่างสมมุติว่า
อืม
อย่างตัวนี้ ผมบอกว่าจะซื้อม่านประตูหลัง
เออ
เขาเขาตอบเลยครับมาพร้อมประตู มันเป็นไปได้ยังไงครับเดี๋ยวผมให้ดูไดอะแกรมรถเลยแต่
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันเนี้ยอันอันนี้คืออะไรอันนี้
มาก
นี่คือใบคุมราคา
ไปคุมราคานี่ครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเลยพี่หนุ่มได้เข้าใจง่ายๆเลยครับม่านประตูหลังม่านประตูหลังคือตัวนี้
เออ
แต่เขาบอกว่าคุมเขาคุมไปแล้ว มาพร้อมประตู
อืม
มันหมายถึงอะไรอะครับเนี่ยผมเองผมอยากจะสอบถามเยอะมากเลยคือตามมาตรฐานการซ่อมรถจริงๆใช่ไหมครับ มันจะต้องคุมแล้วก็ตามความเสียหายของลูกค้าที่แท้จริงแต่คุมแบบเหมา
แล้วอะไรอะไรอะไรของเนี้ยพี่ใหญ่ไปสั่งมาจากไหนครับ
ลอง อ่าอะไรพวกนี้สั่งมาผมบอกเลยครับผมมีคนจัดอะไรเพราะตัวผมเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมก็บินไปซื้ออะไรเอง
เออซื้อจากที่ไหนครับ
แล้วก็ ซื้อจากมาเลเซียบ้างครับสิงคโปร์บ้างครับ
ที่ไหนครับที่ที่ไหนครับ
แล้วแล้วแต่เคสครับเพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกันแต่เดี๋ยวดูที่ความเสียหายเพราะอะไรรถ
อ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเอาเป็นว่าตอนนี้รถคันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ครับ
เสร็จแล้วนะมูลค่าที่คุณซ่อมไปทั้งหมดเท่าไหร่
ตอนนี้ผมผมคุยกันไปก็คือมูลค่าหนึ่งล้านสามแสนบาทครับ
ล้านสาม
ใช่ครับ
ซ่อมเสร็จแล้วล้านสามประกันต้องจ่ายคุณ
ใช่ครับ
แต่ประเด็นมันเกิดขึ้นจากว่าอยากเช็คหน่อยว่าอะไรเนี่ยมัน
ใช่ครับของแท้มือหนึ่ง
แท้หรือไม่แท้
ใช้มือหนึ่ง
ครับ
โอเคอันนี้อันนี้เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยเรื่องนี้นะ
ได้ครับ
แล้วคนนี้คนนี้นี่สวยๆนี่คนนี้สาวสวยนะน้องแปมนะ
ครับ
น้องแปมบอกรถพอเช่พี่เอาไปทำของเขาพี่ถอดเป็นชิ้นๆเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันรับรองเด็ดครับ
ค่ะ
เด็ดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เด็ดเลย
เด็ดสิเพราะว่าหนูโดนเขาแจ้งความหมิ่นประมาทหนูก็เลยเป็นผู้เสียหายของจริงเลยตอนเนี้ย
เด็ด เด็ดเลยครับ
เหรอเด็ดอะไร
ไอ้นะครับ
คือจริง
หนูว่าเคสหนูหนักกว่าเพื่อน
แล้วเขาบอกไม่เขาบอกคุณถอดเป็นพอเช่เป็นชิ้นแล้วคุณคืนคุณคืน
โอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
เข้าไปนะ เดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวไม่ให้พูดเดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวพูดที่ผมโปรยไว้ก่อนผมโปรยไว้ก่อนใจเย็น
ใช่ใช่ใช่
โอเค
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
โหนกระแสจากช่องสามกดสามสิบสาม
สนับสนุนโดย สัมผัสความเย็นสบายไร้ตะเข็บเสื้อโปโลควิกคูลจาก Body Glove
คาเนียนแคปใช้บรรเทาอาการปวดเข่าที่พบได้ในภาวะทั่วไปของผู้สูงวัยที่ไม่ใช่สาเหตุจากอาการบาดเจ็บโรครูมาตอยด์โรคเกาต์โรคข้อเสื่อมรุนแรงคาเนียนแคปสกัดจากสมุนไพรจีนแปดชนิดเมื่อมีอาการปวดเข่าให้ใช้คาเนียนแคปนำเข้าโดยบริษัทเอิร์นเวย์กรุ๊ปจำกัด ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า หรือ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ อี เอ็น ดับเบิลยู อี ไอ
โปรดอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
พร้อมหรือยังที่จะพาธุรกิจของคุณทะยานไกลกว่าที่เคย สินเชื่อ Beyond ติดปีก เอส เอ็ม อี จาก เอส เอ็ม อี D-Bank เสริมแกร่งยกระดับให้ธุรกิจเดินหน้าเต็มพิกัดวงเงินกู้สูงสุด สิบห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยพิเศษเพียง สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี แน่นอนตลอด สาม ปีแรก ผ่อนสบายนาน สิบ ปี แถมปลอดชำระเงินต้นสูงสุด สิบสอง เดือน สินเชื่อ Beyond ติดปีก เอส เอ็ม อี ติดปีกความสำเร็จให้ธุรกิจของคุณ โทร หนึ่งสามห้าเจ็ด กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เอส เอ็ม อี D-Bank ธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทย
ผมมาริโอเมาเลอร์ครับ
พี่โอ หนูชอบพี่
you ชอบ I เหรอ
ชอบมากพี่โอ
you ชอบ I จริง ๆ นะ
จริงดิพี่จะโกหกเพื่อ
ถ้าชอบไอขนาดนี้ โอ้แนะนำไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอขับเสมหะด้วยสารสกัดสมุนไพร สี่ ชนิด ชอบโอ หรือไอ อย่าลืมไอเฮิร์บ โอ ที ซี No Sugar Added
ไอเฮิร์บจากบริษัทมิลลิเมตจำกัด ผู้บริโภคสามารถแจ้งความเสียหายที่เกิดขึ้นจากผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่สายด่วน อย. หนึ่งห้าห้าหก
เชียร์ด้วยกันมันกว่าลีโอ รวมกันมันกว่า
ยกของหนักทุกวัน บรรเทาอาการปวดอักเสบกล้ามเนื้อพ่นโวโคแนกสเปรย์ออกกำลังกายหักโหมเอ็นอักเสบพ่นโวโคแนกสเปรย์อายุมากปวดข้อต่อพ่นเลยโวโคแนกสเปรย์มีตัวยาไดโคฟีแนคบรรเทาอาการปวดอักเสบกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อโวโคแนกสเปรย์ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาโวโคแนกสเปรย์จาก
ไบโอฟาร์ม เพื่อนคู่สุขภาพ
เชียร์ด้วยกันมันกว่าลีโอ รวมกันมันกว่า ผลิตภัณฑ์ลิงก์อเมริกันเคเบิลลิงผู้นำด้านสายสัญญาณจากประเทศสหรัฐอเมริกา ตอบโจทย์ทุกการเชื่อมต่อสื่อสารอย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยสายสัญญาณ แลนไฟเบอร์ออปติก Security and Control สายโซล่าและอีกมากมาย ตอบโจทย์ทุกอุตสาหกรรมการสื่อสาร กล้ารับประกันสินค้านาน สามสิบ ปีนำเข้าและจัดจำหน่ายโดย บริษัทอินเตอร์ลิงก์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้าที่ใหญ่